ติดตามพระคริสต์ห้ามคิดสามเรื่องนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่าพระคำในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าบอกว่าแล้วพระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่าจงตามเรามาและเราจะตั้งให้ท่านเป็นผู้หาคนดังหาปลา พี่น้องที่รักครับ คำสำคัญของพระคัมภีร์ข้อนี้คือคำว่าจงตามเรามาดังนั้นพี่น้องที่รักครับเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เราห้ามคิดสามเรื่องนี้เรื่องแรกก็คือคิดหันหลังกลับนะครับเพราะพระคัมภีร์กล่าวว่าผู้ใดจับคันไถแล้วหันหลังกลับก็ไม่สมกับแผ่นดินของพระเจ้าคือไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้านะครับดังนั้นเมื่อเราตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซูแล้วเราห้ามหลังกลับเด็ดขาดนะครับพี่น้องครับข้อที่สอง ห้ามคิดก็คือห้ามคิดมูลค่าว่าคุ้มไหมเพราะในเมื่อพระเจ้าก็ไม่เคยคิดมูลค่ากับเราในพระธรรมโรมบทที่สามข้อยี่สิบสี่ได้บอกว่าพระเจ้าทรงให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่านะครับพี่น้องครับและอันที่สามสุดท้ายก็คือว่าห้ามคิดก็คือห้ามใช้ความคิดของเราเป็นใหญ่เป็นหลักนะครับเพราะพระคัมภีร์ในอิสยาห์บอกว่าความคิดของพระเจ้าสูงกว่าความคิดของเราทางของพระเจ้าสูงกว่าทางของเราดังนั้นนะครับให้เราคิดที่จะพึ่งพาพระเจ้ามากกว่าใช้ความคิดของเราในการรับใช้หรือการติดตามพระองค์เมื่อมีเรื่องเอ่อสับสนวุ่นวายปัญหาใดๆเข้ามาในความคิดในชีวิตของเราให้เรารีบที่จะบอกกับพระเจ้านะบอกกับพระเจ้านะครับไม่ต้องเกรงใจพระเจ้านะครับไม่ต้องเกรงใจพระเจ้าบอกกับพระองค์ได้เลยว่าพระเจ้าครับลูกไม่มีตังค์นะขอพระองค์เมตตาลูกด้วยให้ลูกมีตังค์นะตังค์นั้น เพื่ออะไรนะเราก็ต้องบอกด้วยนะครับตังค่าเทอมลูกนะตังค่า จ่ายหนี้หรือตังค่า ความเป็นอยู่นะครับก็ต้องบอกนะบอกให้มันชัดเจนนะครับไม่ต้องอ้ำอึ้งนะไม่ต้องเอ่อก็เรียกว่าวกไปวนมานะครับมีสับสนเรื่องราวใดๆนะครับบอกกับพระเจ้าตรงๆนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องตังเพราะว่าบางคนนะครับเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของอารมณ์เรื่องของเอ่อความรู้สึกนะเรื่องของเพื่อนร่วมงานทุกเรื่องบอกกับพระเจ้าได้นะครับแต่สำหรับสามเรื่องนี้ห้ามคิดเด็ดขาดนะครับหนึ่งคิดหันหลังกลับสองคิดว่าคุ้มไหมและสามห้ามใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เป็นหลักนะครับในการติดตามพระเจ้าเราต้องให้ความคิดของพระเจ้าเป็นใหญ่เป็นหลักในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ